สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะเป็นวันเปิดเรียนวันแรกของเราตอนเทอม2นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ม.6 เทอม2แล้ว เย้ <laughs> รู้สึกแบบแก่มากแล้วก็ใกล้จะจบแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะกิจกรรมเราก็เยอะมากๆ ก็จะมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะเอาไปโรงเรียนวันนี้นะคะ ก็จะมีผ้าห่มแล้วก็ slipper มันคืออุปกรณ์การเรียนเรานะคะ เราเล่นค่ะทุกคนอุปกรณ์การเรียนเราจริงๆคือ iPad เครื่องเดียว เย้ แล้วก็วันนี้นะคะเรามีถ่ายหนังสั้นนะคะ เพื่อจะส่งประกวดก็เพื่อนเราก็ฝากขาตั้งกล้องเอาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องเอาไปด้วย แล้วก็มี prop ในการถ่ายทำนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปให้หมดเลย Morning ครับ
กินไหมกินไหมกินหญ้าไหม
Gets kick.
แครอทครับ
ฮัลโหลทุกคน
Yeah, it's a kick.
คิดถึงเราซื้อมากนะ
ตึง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  เอางี้เลยเหรอ เอางี้เลยนะ
ไม่ตกเห็นถุงเท้าที่ขายเยอะมากอะคือมีนิดเดียวที่ไหน
อันนี้ตึง
แต่ที่ลง
ตอนนี้นะคะ ประชุมม.6 เสร็จแล้ว เย้ ครบกลุ่มแล้วค่ะทุกคน อันนี้กลุ่มเราเองนะ
ขอบคุณมากแล้วสีแบบ
เดี๋ยวชมพูเนาะ
สีเข้ามากอะ
พายซื้ออันนี้มาให้
สีแดง
ความหมายของทุกคนคืออะไรกันบ้าง
โอเค สีแดงอันนี้ก็คือสำเร็จชัยชนะตึงๆแล้วก็สีดำแคล้วคลาดปลอดภัยขาวก็คือความสุข
สีชมพูอันนี้
สีชมพูก็ไม่ต้องเดาเลย
ความรัก
อะ
ทุกคนตอนนี้เราก็พักแล้วนะคะ ซึ่งตอนพักเราก็จะไปขอใบปพเกรด5เทอม มันต้องแล้วมันต้องเดินไกลมาก มันต้องเดินไปแบบตึกหน้าเพื่อจะไปขอ ซึ่งตอนนี้ร้อนมาก
เออร้อนมากหน้าหนาวจริงไหม
ไม่จริง
เขาไม่บอกว่าคนเป็นแบบอีกคนนึงก็ไปอยู่
ขอใบปพเสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับห้องไปพักกันแล้ว เย้
กินข้าวกินข้าว
So many students could hit that 4.0 mark. This is
ตอนเนี้ยเราย้ายมาเรียนที่ห้องภาษาอังกฤษใช่ไหมแล้วแอร์มันเสียแล้วคือแบบเราต้องมาย้ายหมดเลยแล้วร้อนมากทุกคนดูมือ
ปะร้อนมาก
ย้ายห้องค่ะ
ดีใจที่ teacher ให้ย้ายนะทุกคน
โอเค เดี๋ยวเราจะย้ายไปเรียนอีกห้องหนึ่งกันแล้วนะคะ
You're kind of on your own to move forward, but if you wish the Boston Museum of Fine Arts, And the Metropolitan
เรียนเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปพักเที่ยงกัน แล้วก็แต่ว่าก่อนพักเที่ยงเราจะถ่ายหนังสั้นก่อนสักซีนหนึ่งเพื่อที่จะแบบไม่เสียเวลาตอนเลิกเรียนมาก ก็จะถ่ายก่อนซีนหนึ่งแล้วค่อยนั่งกินข้าวอะไรกัน เย้ ซีน3 take 4 Action 3 แพรวา take 3 Action ตอนนี้เพื่อนๆตั้งใจถ่ายอยู่นะคะ แล้วก็จะ มาป่วนเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีซีนให้เล่น ถ่ายเสร็จแล้ว ตอนนี้กำลังจะกินข้าวนะคะ
คนเก่งมาก ไม่มีพลังเหลือเลยทุกคนไม่มีพลังเหลือ
กินข้าวกินข้าวกินข้าวนี่พักเที่ยงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนวิทย์กัน
GP ให้มูลค่า 10%เท่านั้นเอง ไม่รักจริง นิโยหรือลานิญาอะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นหน้านี้ค่ะหายไม่ได้เลย เก็บเอาไว้เผื่ออุ๊ยช่วงนี้ส่งของ
อุ๊ยอันนี้ประกอบกันเป็นไง
มันเป็นสีหรือว่ามันเป็นเอามาแปะ
มันเป็นเอามาแปะ
อ๋อ
ครูดูเคสครูดูเคส เมื่อกี้ครูชมว่าเล็บสวยมาก
ถ้าเปลี่ยนเคสต้องเปลี่ยนเล็บด้วย
อันนี้คือเพื่อนเพิ่งกลับมาจากสิงคโปร์นะ แล้วก็ให้ขนมด้วย ขอบคุณนะน่ารักมาก ให้กันคนละอันเลย น่ารักมาก เรียนวิทย์เสร็จแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะเรียนภาษาจีนต่อนะ นี่เป็นแก๊งห้องจีนของเรานะคะ ภาพนี้เราคือเปิดหนังให้ดูนะคะ แต่ว่าเป็นภาษาจีน
少来一个人，
โอ้โหไปเราไปไหน
都低头了，一个人都没有，不行啊你们。
ตอนนี้เราก็ใกล้เลิกเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำผมเพื่อที่จะไปถ่ายหนังสั้นสำหรับเย็นนี้ นี่ไปทำผมกัน ทำผมเสร็จแล้วนะคะ เป็นเปียสองข้างแล้วเดี๋ยวจะเอาหน้ามาขึ้นแล้วก็ใส่แว่น
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราเล่นเป็นเพื่อนสนิทกันนะคะ
เราได้เพื่อนสนิทกันแล้วเดี๋ยวสักพักเราก็จะตีกันนะคะ
ใช่ เราจะเล่นเป็นคนที่ถูก เราจะเล่นเป็นคนที่โดนบูลลี่
กระทำ บอกเลยว่ามันถูกกระทำ สาแก่ใจทุกคนเลยใช่ไหมคะ อะไรหรือเปล่าอ่ะ ทำอะไรแก เดี๋ยวเราช่วยเก็บให้นะแล้วเดี๋ยวไปห้องน้ำ
ให้เห็นความแบบ production 100 ล้าน ของกองไทยเรา นอนพื้น
นิ้วหวานเบาหน่อยสิ โรงเรียนมืดแล้วทุกคน กำลังกลับบ้านแล้วค่ะ ออกมาจากโรงเรียนแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังกลับบ้านแล้วแยกกับเพื่อนแล้วเรียบร้อย ถึงแล้วค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิป1วันไปโรงเรียนกับเราฉบับนักเรียนม.6 เทอม2นะคะ สนุกไหมช่วงเช้านะคะ เราจะยังไม่ได้มีเรียนอะไรมากเพราะว่าเป็นคาบว่างแต่ว่าช่วงบ่ายก็จะมีเรียนแล้วก็มีถ่ายหนังสั้นระหว่างวันด้วย สนุกหรือว่าไม่สนุกยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม margiecandy ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บาย